โอเคผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอัศวินกันด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีอินเทอร์เน็ตของค่าย ทูมูบิทนะครับผมมาแจกท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะผมซึ่ง คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ ซึ่งอันนี้ผมก็มีอยู่หกรหัสนะครับผมซึ่ง เงื่อนไขง่ายๆก็คือต้องไม่มีเงินอยู่ในซิมนะครับผมซึ่งต้องเป็นเงินที่ เติมเงินด้วยนะต้องเป็นซิมที่เติมเงินด้วยไม่ใช่แบบเป็นซิมรายเดือนนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูอันแรกเลยก็แล้วกันนะครับผมซึ่งอันไหนก็ทำไม่ได้ก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผม โอเคมาดูตัวเลขกันเลยครับผมเป็นดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมนะครับผม เป็นอันนี้เป็นสองกิกสามสิบวันนะครับผมลองเอาไปใส่กันดูนะ ก็บางอันผมได้แบบ ทำคลิปไปแล้วนะครับผมแต่บางอันก็ยังนะ อันต่อไปเป็นดอกจันเก้าร้อยนะครับผมเป็นดอกจันแปดศูนย์หก สามสามนะผมสี่เหลี่ยม อันนี้เป็นห้าร้อย เอ็ม บี นะครับผมหนึ่งวัน อันนี้ไม่แนะนำให้เปิด YouTube นะผมซึ่งมันจะกินความเร็วเน็ตไปนะครับผม โอเคมาดูอันต่อไปเลยเป็นดอกจันเก้าแปดเจ็ดดอกจัน สี่ห้าสี่เหลี่ยมนะผมอันนี้เป็น เน็ตไม่จำกัด นะครับผมดอกจันเก้าแปดเจ็ด ดอกจันสี่ห้าสี่เหลี่ยมนะครับผม โอเคไปดูอันต่อไปกันเลยครับผมอันต่อไปเป็นดอกจันแปดเจ็ดแปดดอก ดอกจันหนึ่งดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยม อันนี้เป็นเน็ตสองกิกเจ็ดวันนะผมซึ่งอันนี้ผมคิดว่าท่านผู้ชมบางคนน่าจะเคยเห็นเคยพบเคยได้ยินมาแล้วนะครับผมอันนี้นะ โอเคมาดูอันต่อไปอันต่อไปก็คล้ายๆนะครับผมดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองสี่เหลี่ยมนะครับผมอันนี้เป็นเน็ตหนึ่งกิกสองวัน นะครับผม โอเคเอ้ยขอไปครับผมอันนี้เป็นหนึ่งกิกหนึ่งวันนะครับผม ใช่เปล่าวะ อ่ะใช่นั่นแหละหนึ่งกิกหนึ่งวันครับ โอเคมาดูอันต่อไปเลยอันต่อไปเป็นดอกจัน แปดห้าศูนย์นะครับผม ดอกจัน หนึ่งดอกจัน หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์หก หนึ่งเก้าสี่สี่เหลี่ยมนะผมอันนี้เป็นสิบสองกิกสี่เดือนนะผมอันนี้ลองไปใส่กันดูนะ ผมไม่ รับประกันว่าได้หรือไม่ได้นะครับผม โอเค ดอกจันแปดห้าศูนย์ดอกจันหนึ่งดอกจันหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์หกหนึ่งเก้าสี่นะผมสี่เหลี่ยม สิบสองกิกสี่เดือนผมคิดว่านี้น่าจะแบบเฉลี่ยนะครับผมเดือนละสามกิก อะไรประมาณนี้นะผมซึ่ง ก็ อันนั้นเป็นอันสุดท้ายนะครับผมที่ผมนำมานะครับผมเป็น หกรหัสนะครับผมโอเคถ้าใครชอบก็ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะกันนะครับผมโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ